สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา แกะพัสดุกันนะครับ เป็นต้นไม้ไหลมา เราได้โทรสั่งมาจาก สกลนคร ชื่อผู้ส่งคือคุณจามจุลีพรมเมือง จากจังหวัดสกลนครนะครับ ส่งมาให้เรา เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับ
อันนี้ของส่งวันจันทร์
อันนี้ของ
แล้วก็มาถึงเราวัน อังคาร
ดัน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  ดัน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  ดัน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 
ต้นอะไร
ไหลมา
ด่างอะไร
ด่างขาว อันนี้เป็นต้นไหลมาด่างขาวนะครับ
เขาแพ็คมาอย่างดี เราจะแกะดีไหม
เป็นกระดาษทิชชู่รองมา แค่นี้เอง สิ่งที่เขาแพ็คมา ตะกร้านี้ทำตะกร้าขยะได้
ตัดดีๆเด้อ
เรียบร้อยนะครับ ต้นไม้ของเรา ส่งมาจากสกลนครรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
สภาพเป็นไงคะ
สมบูรณ์ 100% ครับ
โอเค ไหนปิดคลิปซิปิดคลิป
เสร็จแล้วนะครับต้นไม้ของเรา หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ